เพื่อนๆพี่น้องชาวว่าวนะครับ นี่มาชมการ ทำว่าวแอกยักษ์นะครับ ตัวนี้ก็เป็น คู่ที่สองนะครับ เป็นคู่ปีกล่างนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ ว่าวก็ประมาณหกเมตรกว่านะครับ อันนี้ก็สามเมตรหน่อยๆนะครับ แต่ไม่บอกว่ากี่เซนนะครับ แต่ เบ็ดเสร็จแล้วก็หกเมตรแน่นอนนะครับอันนี้ก็ทำการนะครับใช้หินเจียนะครับ ขัดนะครับ ขัด ขัดตรงปลายนะครับ นะครับ ให้เป็นเหลี่ยมนะครับ เป็นเหลี่ยมเพื่อนะครับ สวมเข้ากับ เหล็กแป๊บนะครับ สวมเข้าเหล็กแป๊บนะครับ คือ ส่วนนี้นะครับนี่ครับ ส่วนนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ก็สวยงามตามท้องเรื่องแล้วแล้วก็มาขัดให้มัน เงาขึ้นกว่าเดิมนิดหนึ่งนะครับ ผม ก็ว่าวยักษ์อาจจะไม่สวยงามพระรามแปดมากมายนะครับ แต่ก็ประมาณ สักแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมอาจจะไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศก็ ฝนตกด้วยเนาะ ทำท่ามกลางสายฝนนะครับ ก็ เอ่อมีเวลาน้อยครับ กลับบ้านมามีเวลาน้อยครับ ก็ ทำเท่าที่ทำได้นะครับ ดูครับ นี่นะครับ เดี๋ยวรอไปประกอบดูนะครับ ประกอบดูส่วนทรงองค์เอวนะครับ อันนี้ก็มาขัดขัดก่อนนะครับ ขัดให้ สวยงามก่อนนะครับ นี่ก็ เดี๋ยวเรามาดูตอน ครบคู่นะครับ อันนี้ก็เป็น ทำทีละคู่ทีละคู่นะครับ ผม อันนี้เป็นคู่ปีกล่างนะครับ คู่ปีกล่าง คู่ปีกบนก็ทำเสร็จไปก่อนหน้านี้นะครับคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ผมเป็นว่าวของทีมงานสิแง่ครับ บ้านสางามอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมนี่รอชมนะครับ งานว่าวห้วยลาดนะครับ ก็ พร้อมขึ้นไปวาดลวดลายบนท้องฟ้านะครับ นี่ครับไผ่ยี่สุกตัวนี้ค่อนข้างสวยนะครับ ไม่ไม่งอมากนะครับ อีกคู่หนึ่งก็จะงอนิดหนึ่งนะครับ ตัวปีกบนจะหนานะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ บรรยากาศฝนดีเหลือเกินนะครับ จะไปเอาว่าวกลับมาได้หรือเปล่านะครับเนี่ยฝน โหมืดตึ๊บเลยนะครับ โอ้เธอหวานเจี๊ยบรักนะแจ๊แจ๊